สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัว โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน เพราะเราเชื่อว่าเด็กและเยาวชนคือกลไกสำคัญที่จะพาไปสู่สังคมอุดมสุขค่ะ
มูลนิธิ ณ กิตติคุณถือเป็นสถานที่ที่สร้างโอกาสการเรียนรู้ที่ให้ประโยชน์กับชีวิตประจำวัน พัฒนาศักยภาพ ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคคลที่มีความต้องการพิเศษ โดยมีกิจกรรมที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะการดำเนินชีวิตประจำวัน ทักษะการใช้สมองและร่างกายส่วนต่างๆ ด้วยการใช้สื่อหลักคือ ดนตรีและศิลปะ ซึ่งเชื่อว่ากิจกรรมดังกล่าวจะช่วยเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของบุคคลพิเศษ และในวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับครูปุ๊ สนทนีสุขประเสริฐ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้เลยค่ะ
วันนี้อากาศดีมากนะฮะมาที่มูลนิธินี้ที่นี่อยู่ข้างหลัง นะฮะ โบสถ์ของคริสต์นะฮะเป็นมูลนิธิ ณ กิตติคุณ ผมที่ทึ่งก็คือว่า ผมไม่เคยรู้สึกว่าสถานที่อย่างนี้มันมาซ่อนตัว ในที่ที่มีบรรยากาศดีอย่างนี้
โอ้ดีใจมาก
ครับแล้วก็พอเข้าไป ดูเด็กๆที่กำลังวาดรูปก็รู้สึกว่าประทับใจ ในความสามารถของเด็กๆครูปุ๊ ทำงานที่นี่มานาน
ก็นานมากแล้วค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยที่นี่เคยเป็นโรงเรียนอนุบาลค่ะเสร็จแล้วก็ปิดโรงเรียนอนุบาลก็มาทำเป็นโรงเรียนพิเศษ
7-8 ปี
จริงๆนานกว่านั้นจริงๆนานมาก
ตัวครูปุ๊เองหรือตัวมูลนิธิ
มูลนิธิเนี่ยเพิ่ง9 ปีประมาณ9 ปีแต่ตัวเองเนี่ย20
อ๋อแต่ตัวครูปุ๊นี่
กว่าปีแล้วหรือเกือบจะ30 ปีแล้วที่ทำเด็กพิเศษในบ้านเราที่ในโรงเรียนเรานี่มีหลายกลุ่มอาการค่ะมี
กับเด็กพิเศษ
ออทิสติกมีดาวน์ซินโดรมมี cerebral palsy ก็คือสมองพิการ นะคะแล้วก็มี LD บ้างมีสมาธิสั้นมีหลายๆแบบค่ะแล้วบางคนก็ซ้ำซ้อน
เด็กพิเศษหรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เป็นเด็กที่จำเป็นต้องได้รับการดูแล ช่วยเหลือเป็นพิเศษ เพิ่มเติมจากวิธีการปกติ ทั้งในด้านการใช้ชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ และการเข้าสังคม เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพของเขาเอง โดยออกแบบการดูแลช่วยเหลือเด็ก ตามลักษณะความจำเป็นและความต้องการของเด็กแต่ละคน โดยความต้องการของเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความบกพร่อง สามารถแบ่งออกเป็น 9 ประเภทค่ะ 1. เด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็น 2. เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน 3. เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา 4. เด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายและสุขภาพ 5. เด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ 6. เด็กที่มีความบกพร่องทางภาษาและการพูด 7. เด็กที่มีปัญหาทางพฤติกรรมและอารมณ์ 8. เด็กออทิสติก และ 9. เด็กที่มีความพิการซ้ำซ้อน
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องตรงนี้มันเป็นปัญหาของผู้อยู่นิดนึงเพราะว่าผู้ต้องดูน้องหลายกลุ่มอาการ ซึ่งถ้า ให้ดีที่สุดแล้วก็คงจะต้องมีกลุ่มอาการเดียวมาอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เรียนเรื่องนั้นเรื่องเดียว แต่จริงๆแล้วตอนนี้น้องๆที่เกิดมาในปัจจุบันเนี้ยค่ะก็จะมีกลุ่มอาการหลายอย่างปนกันไปเยอะๆมากๆเลย อาจจะมีทั้งออทิสติกอยู่ในตัว แล้วสมาธิสั้นอยู่ในตัว แล้วก็หรืออาจจะมี
ดาวน์ซินโดรม
ดาวน์ซินโดรมแล้วอาจจะบางคนดาวน์ซินโดรมแล้วยังมีภาวะออทิสติกอีก
อืม
คือมันตอนนี้มันเยอะอะค่ะมันเยอะหลายอย่างค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้แต่ว่าพอดีหมอเก่งขึ้นใช่ไหมหมอเก่งขึ้นแล้วหมอก็รู้ว่า
มา
อันนี้มันผสมอะไรผสมกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีก็ไม่ทราบว่าน้องเป็นออทิสติกหรือเปล่าบางทีก็น้องไม่ได้เป็นแต่ว่ามีการ diag ว่าเป็นอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันมันเหมือนกับว่าเราต้องอยู่กับเขานานพอสมควรเราจึงจะรู้ว่าเขาอยู่ในกลุ่มอาการไหนบางทีเป็นแบบนั้น
กลับมาที่มูลที่
โอเคมูลนิธิที่ปูต้องบอกเลยว่าปูถือว่าตัวเองได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้า เพราะว่า มันพอเราย้อนกลับไปดูเนี่ยเราถูกเตรียมไว้เยอะอะค่ะ เช่นพอผู้เกิดมาเนี่ยคุณยายเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนเดิมเนี่ยค่ะก็ให้ผู้เรียนดนตรี แต่ปูไม่ใช่เป็นคนดีที่เปียโนค่ะปูก็แล้วปูก็ไม่อยากเรียนครูด้วยก็เลยไปสอบเข้ารัฐศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์ แต่ทีนี้เนี่ยพอโตมาแล้วเนี่ยก็ได้กลับมาทำงานกับคุณแม่อีกคุณแม่ก็เป็นเจ้าของโรงเรียน ตรงนั้นก็ได้สอนเรื่องดนตรีมาเรื่อยๆจนกระทั่ง พอจบแล้วแล้วพอเริ่มทำงานเนี่ยค่ะ
จบอะไรมา
จบรัฐศาสตร์
อ๋อจบรัฐศาสตร์มาอยู่กับเด็กพิเศษ
ใช่
แล้วก็เล่นดนตรี
พอดีน้องสาวเป็นครูสอนเปียโน
ครับ
แล้วเก่งเขาไปเมืองนอกเขาก็ทิ้งเด็กเอาไว้พอเขาทิ้งเด็กเอาไว้เราก็ต้องสอนต่อ
เด็กอะไรเด็กปกติ
เด็กปกติแล้วเราสอนไปสอนไปไม่เห็นสนุกเลยแล้วก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง เขามีลูกเป็น CP ก็คือสมองพิการ
CP คืออะไร อ๋อ
ขอสอนได้ไหมขอสอนได้ไหมเขาบอกได้ได้ได้ให้สอน
ได้ได้ อ๋อ
บุ๊กก็เริ่มสอนแล้วบุ๊กคิดถึงตอนนั้นว่าโอ๊ยตายไม่น่าสอนแบบนั้นเลยแต่จากวันนั้นมาที่เราเริ่มสอนเด็กพิเศษสิ่งหนึ่งซึ่งปุ๊เจอนะคะก็คือว่า มันท้าทายกว่าเด็กปกติ เด็กปกติเนี่ยเรา
อืม
สอนไปแล้วเขาทำการบ้านหรือเปล่า แล้วเราก็นั่งรอดูว่าเขาทำการบ้านหรือเปล่า
ฮะฮะ
แต่พวกเขาเหล่านี้เขาไม่ต้องทำการบ้านค่ะ เพราะเขาต้องเรียนเดี๋ยวนั้น ทุกอย่างเราต้องหาให้เขาเดี๋ยวนั้น
เด็กซี่เป็น CP ด้วยเหรอ
ที่เป็นหาใช้ทั้งหมด
ไม่ที่ปุ๊ครูปุ๊เริ่มต้นเนี่ยคือเจอเด็กที่
ใช่ใช่ใช่
CP คือสมองพิการ
ใช่ ใช่แล้ว
พิการแบบไหนพอพูดคำว่าพิการทุกคนไม่เข้าใจ
คนนี้สามารถ ขี่จักรยานได้เดินได้ แต่พูดไม่ชัด
อืม
แล้วก็แขนทำ ไม่ปกติค่ะเขา
คุณปุ๊ทำอะไรกับเธอกับเด็กเหล่านั้นเด็ก CP เนี่ย
ก็ ตอนแรก เขาเล่นเปียโน
เหรอ
โอ้ยแย่มากเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีการ มันไม่ถูก แต่ว่าหลังจากนั้นมาปุ๊กก็มีเพื่อนที่เอาน้องๆเนี่ยมาให้เอาเป็นดาวน์ซินโดรมมาให้
อืม
เอาที่เป็นเขาเรียกอะไร เหมือนกับน้องที่บกพร่องทางปัญญามาให้ เอามาแบบหลายๆแบบ แล้วปุ๊กก็บอกปุ๊กทำไม่เป็นนะแต่ปุ๊กอยากทำมากเลยเขาก็บอกว่าทำไปเลย แล้วปุ๊กก็ทำให้พอเราเริ่มทำมาเรื่อยๆ แล้วเราต่อมาคุณแม่เนี่ยให้ทำโรงเรียนอนุบาล เราก็มีเด็กพิเศษอีก แล้วเราไปสอนดนตรีที่
เมื่อปีไหนเนี่ย ตอนคุณปุ๊เจอ
เมื่อก่อน10 ปีเนี่ยค่ะ
PC เนี่ยเด็กที่สมองพิการ
เมื่อปี20 กว่าปีที่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ปูก็สอนที่โรงเรียนดนตรีจินตการนะคะจินตการดนตรีที่เซ็นทรัลที่นั่นก็จะมีเด็กพิเศษอีก แล้วก็ไม่มีใครอยากได้ แล้วปูก็ชอบมากปูก็จะเอาเด็กเนี่ยมาอยู่ในกลุ่ม
โอ้นี่พิเศษมากนะเนี่ย
โอ้ชอบมากแล้วก็เด็กก็วิ่งในห้องวิ่งในห้องแล้วก็แบบ
ชอบเด็กพิเศษ
มันสนุกอะค่ะคล้าย
มันขึ้นอยู่กับทัศนคติหรือเปล่าถ้าทัศนคติ เราเห็นเด็กเขาก็คือเด็กแต่มีความพิเศษโน้นพิเศษนี้
ๆใช่
ใช่ไหมถ้าทัศนคติของเราดีแล้วกับพระผู้เป็นเจ้าที่ปูบอกว่ามีศรัทธามันก็ทำให้สามารถจะเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องสนุก
ค่ะ คือผู้มองเป็นบวกนะคะผู้คิดว่าเด็กเนี่ยจะทำได้ทุกคนนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่ครูเนี่ยจะอดทนได้แค่ไหนในเวลาช่วงแรกๆ
อืม
เพราะว่าช่วงแรกๆจะยาก แต่ช่วงต่อไปจะไม่ยากเหมือนที่เห็นวันนี้ค่ะมันไม่ยากแล้ว เพราะว่าถ้ามาปีที่หนึ่งเนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ปีที่หนึ่งวุ่นวายมากแล้วกัดทุกวันเพราะว่าคุณครูอย่างคุณครูส้มที่ทำอยู่เนี่ย คุณครูก็ เรียกว่าคุณครูนิ่ง คุณครูเป็นคนที่เด็กรักมาก เด็กเด็กทุกคนรักคุณครูมาก รักให้เห็นนะคะ คุณครูเดินมาเนี่ยมันถึงวิ่งไปกอดแล้วก็จะต้องแข่งไปกอด
เพราะอะไรเพราะวิธีการเขาอยู่กับเด็ก
ใช่
วิธีการเขา
เขา
ให้โอกาสเด็ก
ให้เด็กเป็นเด็ก ให้เขาเป็นเขา ไม่ได้ไปบังคับให้เขาเป็นใครที่ถ้าคนต้องการ
อืม คือให้เด็กเขาเป็นตัวเองอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรณีเรามาอยู่กับเด็กพิเศษก็คือก็ความพิเศษของเขาอ่ะ
ผู้คิดว่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องหาว่าเขาอะมีตรงไหนก่อนเป็นทุนของเขา ทุนของเขาอยู่ตรงไหน เช่น คนบางคนมีทุนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แต่ร้องไม่ได้เรื่องเลย ร้อง monotone เลย แต่เขาชอบมัน หรือบางคนอาจจะสูงสูงอยู่นั่นแหละ หรืออาจจะต่ำต่ำอยู่นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องมาฝึกเรื่องนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าเขาชอบ
หรือฝึกได้ไงทำให้เสียงที่มันสูงปี๊ดแล้วก็สูงอยู่ได้นะหรือกลาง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 อยู่นั่นตามก็ตามอยู่ได้เนี่ย
อันนี้ คุณพิภพต้องมาอยู่กับพวกอีกหลาย ๆ วันเลยค่ะ
<laughs> ให้เล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะง่าย ๆ อย่างสมมุติว่าถ้าเขาต่ำอยู่ตลอดเวลาเราต้องช่วยสอนให้เขาได้ยิน เด็กพวกนี้จะมีปัญหาอันหนึ่งที่ตอนนี้เพิ่งมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพบกันใหม่ก็คือเขาเรียก audio processing ก็คือการฟังของเขาที่มีความบกพร่อง
แปลว่าอะไร อ๋อ อ๋อ อืม
เมื่อเขาบกพร่องอย่างเช่น เด็กฟังอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ยินเหมือนได้ยินเยอะๆเหมือนกับได้ยินปี๊ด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 อยู่ในหูเยอะมากเลย เราก็ต้อง ให้เขาฟังเยอะๆค่ะ แล้วก็ เรื่องการฟังเนี่ยมัน เวลาสอนเนี่ยมันต้อง สอนให้เขาฟังก่อน ให้ตั้งใจฟัง เพราะบางทีเขาไม่ตั้งใจฟัง หรือบางทีเขาขณะที่เขาฟังเราอยู่ ตาเขามองไปที่อื่น แล้วครูก็คิดว่าเด็กไม่สนใจฟัง แต่ออทิสติกจะเป็นตามองไปที่อื่น เพราะว่าหูเขากำลังตั้งใจฟัง แต่เขาสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ อย่างเช่นเขามาเจอ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ฟัง สองอย่างมันเยอะเกินไป
เออคือถ้าเป็นคนแบบพวกเรานี่ก็คือจะดูที่ตาแล้วก็เชื่อว่าถ้าตากำลังตั้งใจ
ใช่
ดูก็หูก็จะฟังแต่เด็กออทิสติกเด็กพิเศษนี่ตาจะไปทางแต่ที่จริงหูก็ฟังอยู่
หูฟัง ไม่ใช่ ตาไปทางหูมาทางอะไร ใช่ ตอนแรกพวกก็ไม่เข้าใจค่ะ คุณแม่ ตาลูกเป็นอะไรอะตาทำไมเขอย่างนั้นน่ะแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณแม่อธิบายให้ปุ๊เข้าใจ คือมีผู้ปกครองที่อธิบายให้ครูเข้าใจ เพราะว่าปุ๊ไม่ได้เริ่มจากการ เรียนไม่ได้เริ่มจากการรู้และเข้าใจเด็กพิเศษมาปุ๊เริ่มจากการที่ว่าปุ๊คิดว่าถ้าปุ๊มีลูกเป็นเด็กพิเศษ จะทำยังไงกับลูกในสภาพที่เราเป็นอย่างเงี้ย เราเป็นแค่เนี้ยเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นปุ๊เริ่มต้นโรงเรียนแบบนี้ค่ะ เริ่มแบบที่ปุ๊ไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าปุ๊เชื่อว่าเราเรียนไปได้กับเด็ก เด็กเขาเรียนช้ากว่าเราอยู่แล้วยังไงก็ตาม
คือผมสนใจเรื่องการเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็ก
ค่ะ
แล้วได้เรียนรู้อะไรบ้างเจอเด็กยังไงบ้าง
โอเคอย่างสมมุติว่าตอนที่ปุ๊เริ่มโรงเรียนเนี่ยปุ๊เริ่มจากน้องพลอยน้องพลอยคนที่เดี๋ยวจะเห็นว่าเขาเล่นเปียโนได้
อ่า
ดนตรีของพลอยเนี่ย ตอนแรกเล่นแต่ทุกอย่างเวลาเราเริ่มดนตรีนะคะ ต่อไปเนี่ย เวลาเด็กมาเนี่ยเราจะเริ่มจากเครื่องเคาะ เราไม่ได้เริ่มจากเปียโน
ทำไม
เพราะว่าใช้ muscle ใหญ่ แล้วก็ง่ายที่สุดในการที่จะให้เด็กเนี่ยเข้าจังหวะกับเรา
อืม
เพราะหลายคนไม่เข้า ตีไปแล้วก็อย่างนั้นแหละ มันไม่เคยเข้าจังหวะกับเราเลย
คือต้องทำให้
ให้เขารู้
จับจังหวะได้
จับจังหวะได้มันคือ
แล้วตามจังหวะได้
aware ต่อคนอื่น
นึกถึงคนอื่นนึกถึงคนอื่นอ๋อ
เข้าใจว่ามีคนอื่นอยู่ เอาคุณต้องทำให้จังหวะมันเท่ากัน เพราะคุณมีเพื่อนนะ ไม่ใช่คุณอยู่คนเดียว คุณจะมาอย่างเงี้ยของคุณไม่ได้ คุณจะต้องไปด้วยกันอย่างนั้น
อืมอืม
ดนตรีจึงให้แบบนั้น ดนตรีให้ความเป็นสังคมกับเรา ความ
จังหวะต้องประสานสอดคล้องกันถึงแม้จะเลือกเล่นดนตรีคนละชิ้น
awareness ใช่ ใช่
คนละแบบเสียงคนละแบบ
ใช่ ใช่แต่ว่า
เพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นโดยการให้เด็กจับจังหวะให้ได้ก่อน
ใช่ตัว beat ของชีพจรจังหวะในเพลงเนี่ยมันต้องไปด้วยกันได้ ไปแล้วก็พอจบก็จบได้ จบพร้อมๆกันได้ไม่ใช่จบไปแล้วอีกคนก็ยังต่อนั่นแสดงว่าไม่ aware กับใครเลย
ไม่นึกถึงใครไม่นึกถึงใคร
อันนั้นต้องแก้
แล้วแก้สำเร็จไหม
สำเร็จค่ะอย่างในเรื่องดนตรีเนี่ยอย่างเรายังไม่ถึงเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยสมมุติว่าบางทีเราต้องใช้
ครับ
visual ช่วยก็เช่น
วิชวล
ก็คือตาให้เขามอง
อ๋อให้ตาเห็นฮะ
เสียงมัน ต่ำน้ำขึ้นไปสูงก็อะไรสูงต่ำสูงต่ำพวกนี้เราต้องสอนแล้วสอนเล่าให้ได้ยินให้รู้ว่าต่ำกับสูง
มันมีสูงมีต่ำ
ใช่เสียง
มีกลางแล้วก็มีจังหวะอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่จะ
ใช่ ใช่แล้ว
ให้เด็กได้ฝึกแล้วจังหวะเหล่านั้นก็จะต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น
ใช่
สนใจคนอื่นจบด้วยกัน
ใช่ก็คือ ตัวดนตรีจะช่วยตรงนั้นมากแล้วตัวดนตรียังจะช่วยเรื่องการ movement อีก
การเคลื่อนไหว
การ เคลื่อนไหวอีก การเคลื่อนไหวเนี่ยค่ะมันสำคัญมากกับสมองของเด็กเพราะว่าถ้าเด็กคนไหนนิ่งอยู่บ่อยๆนิ่งทั้งวันแล้วไม่เคลื่อนไหวเนี่ยสมองมันจะฝ่อไปเรื่อยๆ
ครูปุ๊ก็ฝึกเด็กพวกนี้ใช่ไหมฮะเพื่อที่จะให้เขา ไม่จดจ่ออยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง
คือเป้าหมายจริงๆนะก็คือว่าคนเราเนี่ย เกิดมาต้องทำงานถูกไหมต้องทำอะไรบางอย่างทำกิจกรรมเรายังไม่พูดถึงทำงานนะทำอะไรบางอย่างเราต้อง move ตลอดเวลาเราต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาแต่ถ้าน้องๆพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งออทิสติกนะคะจะมี2อย่างคือนั่งนิ่งเห็นไหมคะกับที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา
เคลื่อนไหวตลอดเวลา
แต่เคลื่อนไหวแบบนั้นไม่ค่อยมีเป้าหมายบางทีเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆก็แบบนี้ไปเหมือนกับไม่ได้คิดอะไร แต่เนี้ยการเคลื่อนไหวที่มีเป้าหมายการทำอะไรที่มีเป้าหมายมันสำคัญมากสำหรับคนที่จะ เป็นคนเต็มคน ดังนั้นเนี่ยพูดถึงมีหัวใจที่อยากจะแบบว่าสอนให้เด็กทำอะไรได้ เมื่อเขาทำอะไรได้ก็ให้ทำอันนั้นให้ได้แล้วพอดีเรามาเจอว่าตัวดนตรีเนี่ยมันช่วยเรื่องสมองเยอะแล้วตัวศิลปะเองมันช่วยทำให้เกิด เขาเรียกอะไรอะความสำเร็จที่มองเห็น
ครับ
ก็คืออย่างวาดรูปแล้วเนี่ยมันมองเห็น ว่าสำเร็จแล้วนี่ฝีมือฉันจริงๆนะแล้วเมื่อเขาได้รับการชม เมื่อเขาได้รับการชมจากพ่อแม่จากครูโดยเฉพาะอย่างยิ่งปูนี่จะตื่นเต้นมากเป็นบ้าไปแล้ว
โอ้เด็กพิเศษนี่ก็ต้องการคำชมด้วยกันนะ
โอ้โห
<laughs>
ชมนี่ดีดีมากนะแต่อย่าชมเวอร์ ชมนี่คือต้องช
พอดีพอดี
มอย่างเป็นจริง
แล้วดุอ่ะ
ดุก็ดุจริง
เด็กพิเศษจะมีปฏิกิริยายังไง
มีค่ะมี เขาจะโกรธค่ะเขาก็จะไม่พอใจ
เวลาเขาแสดงอารมณ์โกรธแสดงไง
พอเวลาถ้าเขาโกรธมากๆเนี่ยมันเอาไม่อยู่จะทุ่มกระถางโดยที่ไม่ทุ่มกระถางพลาสติกทุ่มเฉพาะกระถางที่แตกเท่านั้น
โธ่ผมเห็นหนังฝรั่งเนี่ยนะหลายเรื่องชอบทำแบบนี้เห็นไหมเวลาไอ้คนปกติเนี่ยในหนังมันทำไมชอบแสดงรู้พอโกรธมันก็ทุ่มโดนปาจานนี่เด็กพิเศษก็เป็นอย่างนั้น
อืม
เมื่อถึงอารมณ์โกรธ
ใช่แก้วก็จะไม่ขว้างแก้วพลาสติกต้องขว้างแก้วที่เป็น
จริงๆ
แก้ว
แล้วทำไงพอเจออารมณ์โกรธของเด็กอย่างนั้นแล้ว
ต้อง calm down ค่ะต้องทำให้รีบให้สงบเลยแล้วก็
ทำไงให้สงบให้สงบ
เป็นทีมเลยนะคะต้องเป็นทีม
อ๋อต้องเป็นทีม
วันนี้ตาขวางมาแล้วนะวันนี้คนนี้ต้องระวังเพื่อนนะต้องให้อยู่ข้างนอกนะต้องคอยช่วยเขาแล้วก็เขาจะดีขึ้นค่ะในวันหนึ่งวันนี้เขาดีขึ้นได้แต่ว่าบางทีเขาเป็นมาจากบ้านแล้วเขามาลงที่โรงเรียนก็มี
คือผมพูดอย่างนี้เพื่อจะให้เห็นว่าเด็ก ที่เราบอกว่าเป็นเด็กพิเศษเนี่ย มันก็ไม่ได้แม้มีความพิเศษที่แตกต่างจากพวกเราละมีบางประเด็นนั่นเองที่พิเศษเขาอาจจะพิเศษมากหน่อยนี่ใช้คำทั่วๆไปแต่ที่ของเราก็มีอะไรที่เราบอกเราเป็นปกติเนี่ยนะเราก็มีอะไรที่มัน
ต้อง อืม อื ม มีทุกคนละค่ะ
มีทุกคนนี่คือผมถามอย่างนี้เพื่อจะให้เห็นว่าเฮ้ยนี่เรื่องธรรมดานะแต่เราจะบริหารจัดการจะดูแลเด็กพวกนี้อย่างไรใช่ไหมแน่นอน
อืม ค่ะ
มันก็ต้องใช้ความสามารถ มากหน่อยความเข้าใจมากหน่อย
อืม ก็คิดว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะต้องคิด
ครับ
บางทีเราอยากจะรู้ว่าเขาคิดอะไรนะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขามีภาษาพอหรือเปล่าที่เขาจะคิด
จะรู้ได้ไงเขาคิดอะไร
เออบางคนก็จะรู้นะคะเพราะเขาจะพูดบางคนพูดได้
ถ้าเขาไม่พูดล่ะ
ก็นั่นแหละคือปัญหาของเรา
แล้วปู่ใช้ศิลปะยังไง
อืมบูจะเอาพี่เลี้ยงมาช่วยก็คือต้องถามพี่เลี้ยงของเขาว่าเป็นแบบเนี้ยเพราะอะไรบางทีคุณแม่จะรู้ว่าลูก
เออ
ทำไมลูกถึงกระชอบขึ้นไปข้างบนแล้วก็โดดลงมาข้างล่างเวลาโกรธ ขึ้นไปบนโต๊ะแล้วก็กระโดดแล้วก็กระโดดลงมาบางทีเราไม่เข้าใจเราต้องไปถามคุณแม่คุณพ่อว่าทำไม แล้ว บางทีคุณพ่อคุณแม่ตอบไปได้บางทีอาจจะ2-3 เดือนผ่านมาบอกว่าอ๋อเขามีปัญหาในกระดูกของเขา
อืม
เพิ่งไปหาหมอมาอย่างเงี้ยเราไม่จะไม่ทราบอะบางทีมันแล้วเด็กพูดไม่ได้เนี่ยเขาปวดหัวเขาปวดท้องเราก็ไม่ทราบบางคนก็อาจจะต้องยืน
อืม
มองท้องตัวเองอยู่อย่างเงี้ยถึงจะ
ก็เหมือนเราดูแลเด็ก ทารกที่เราเลี้ยงกันนะ
ค่ะ
เด็กท้องอืดพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ อืมอืม
ก็จะต้องอาศัยการสังเกตอาการ
ใช่
นี่ก็คือต้องครูก็จะต้องมีประสบการณ์ในการสังเกตอาการเยอะมาก
ใช่ ก็เรามีเป็นทีมไงคะเพราะว่าไม่ใช่ผู้คนเดียว
อ่า อืม
ครูบางคนก็จะเก่งเรื่องดูว่าเด็กมีนิสัยยังไงจะต้องแก้ไขอะไร แล้วก็ผู้เป็นคนที่ดูทั่วไปอะค่ะแต่ว่าครูกับทุกคนก็จะมีอ้าวคนนี้กินหรือไม่กินอะไรพี่เลี้ยงที่มีอยู่ก็จะ เหมือนกับเข้าใจเข้าไปในหัวใจของเด็กได้ดีมากกว่าตัวผู้เองอีกบางทีน้องเขาเป็นแบบนี้ผู้จะไปถามพี่เขาว่าทำไมน้องวันนี้เป็นแบบนี้ล่ะพี่ก็จะตอบได้ว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ
คือพูดง่ายๆเราก็ไปหาสาเหตุซะก่อน
ใช่ค่ะเรา
แต่ละคนก็มีสาเหตุแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะใช่
แต่ละคนก็จะแสดงอารมณ์ที่เกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพอเรารู้อย่างนี้เราก็ค่อยหาวิธีการ
ก็แก้ปัญหาใช่
ดูแลเขาใช่ไหมให้เขา
อืม
สงบ
ในบ้านเราเนี่ยมันมีอยู่อย่างนึงก็คือ การไปฝึกพูดเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเป็นการฝึกพูดแต่ไม่ได้ฝึกสื่อสาร ครูก็จะสอนละคร สอนให้เด็กเล่นละคร เพื่อจะให้มีสคริปต์เมื่อมีสคริปต์ก็มีการพูดใช่ใช่มีบทก็มีการพูด
มีบท มีบท
ทางนั้นเป็นทางน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวถนนเลือดนอง